สวัสดีค่ะ เพ็ญระพีทองอิน ผู้เชี่ยวชาญด้านส่งเสริมและจัดการการผลิต ไม้ผลไม้ยืนต้นและยางพาราค่ะ ประเทศไทยของเรามีการทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ ผลผลิตสินค้าเกษตรนั้นจึงเป็นรายได้ที่สำคัญของประเทศ แต่ว่าการดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตรที่ผ่านมา พบว่ามีความเสี่ยงเกิดขึ้นหลายด้านที่มีผลต่อปริมาณและก็คุณภาพของผลผลิต ดังนั้นเราจึงต้องมีการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตร เพื่อให้สามารถทำความเข้าใจและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตร จำเป็นต้องให้ผู้เรียนเข้าใจความหมายให้ตรงกัน กล่าวคือ การวิเคราะห์หมายถึงการแยกแยะ เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆที่ทำให้เกิดสิ่งนั้น สถานการณ์ประกอบด้วยสองคำคือ สถานะ หมายถึงความเป็นอยู่ ความเป็นไป และการหมายถึงสาเหตุหรือสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเมื่อรวมเป็นสถานการณ์สรุปได้ว่า เหตุและเรื่องราวที่กำลังเป็นอยู่ การเกษตรหมายถึงการปฏิบัติกับที่ดินเพื่อให้เกิดผลผลิต ทั้งการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ การทำประมง และการเกษตรผสมผสาน โดยอาศัยความรู้ ความชำนาญ ประสบการณ์ ทรัพยากรธรรมชาติ และเงินทุน เพื่อให้พืชและสัตว์เจริญเติบโตให้ผลผลิต ดังนั้นการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตร จึงหมายถึงการจำแนกแยกแยะข้อมูลที่ได้รวบรวมอย่างเป็นระบบ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ทั้งการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ การทำประมง และการทำเกษตรผสมผสาน เพื่อให้เข้าใจความเป็นมาของเหตุการณ์ การดำเนินของเหตุการณ์ณปัจจุบันค่ะ
ค่ะเมื่อเราได้เรียนรู้ความหมายของการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตรกันไปบ้างแล้ว ตอนนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องความสำคัญของการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตรกันบ้างดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปิ้ว
สวัสดีค่ะน้องปอ
ค่ะพี่ปิ้วคะพี่ปิ้วช่วยแนะนำผู้เรียนหน่อยได้ไหมคะว่าการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตรนั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้างค่ะ
ได้เลยค่ะ สำหรับความสำคัญของการวิเคราะห์สถานการณ์การเกษตรนะคะ เราก็จะแยกความสำคัญเรื่องนี้ออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือรูปแบบที่หนึ่งค่ะ เป็นความสำคัญทางการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตรทั่วๆไป ซึ่งก็จะมีความสำคัญนะคะทั้งสามเรื่องค่ะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของเครื่องมือในการกำหนดเป้าหมายของกิจกรรมที่เราจะดำเนินการผลิตสินค้าเกษตรในอนาคต เรื่องที่สองค่ะเป็นการประเมินสถานการณ์การผลิตในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านแรงงาน ด้านการเตรียมความพร้อมของแรงงานให้มีเพียงพอ มิติทางด้านเงินทุน จะได้มีแผนสำรองนะคะ การบริหารจัดการเงินทุนในกระเป๋า กรณีที่เกิดสถานการณ์นะคะ ที่ไม่คาดคิด เช่นภัยธรรมชาติ ภัยพิบัติที่เข้ามาฝนท่วมน้ำแล้งเป็นต้นนะคะ หรือว่ามิติด้านการตลาดค่ะ มีแผนสำรองสำหรับกรณีที่เรามองเห็นว่าช่วงนี้นะคะ เราผลิตสินค้าได้เยอะมากค่ะ แต่ว่ามันออกมาพร้อมๆกันมากๆนะคะ เกิดสินค้ากระจุกตัว เราก็สามารถหาตลาดรองรับได้จ้ะจะได้บริหารจัดการผลผลิตให้ได้พอดีค่ะ ไม่เกินความต้องการของตลาด ทั้งหมดที่พูดมาก็จะได้มาจัดทำนะคะ เป็นแผนวางแผนให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่มีความเหมาะสมในด้านการผลิตแล้วก็ด้านด้านการตลาดค่ะ ต่อมาในเรื่องที่สามค่ะ เป็นการวางแผนเพื่อป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยง รวมถึงสามารถแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วความสำคัญในรูปแบบที่สองล่ะคะพี่ปิ้วคืออะไรคะ
สำหรับความสำคัญในรูปแบบที่สองนะคะ ก็จะมีความสำคัญไม่แพ้รูปแบบที่หนึ่งค่ะน้องปอ เพราะว่ารูปแบบที่สองนะคะ มันจะเกี่ยวข้องค่ะกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือที่เราเรียกว่า stakeholder นะคะ กลุ่มแรกค่ะ เป็นกลุ่มเกษตรกร อันนี้สัมพันธ์กับเรามากค่ะ เพราะว่าเป็นฐานการผลิต เกษตรกรเนี่ยก็จะสามารถใช้ข้อมูลนะคะ จากการวิเคราะห์เพื่อมาประกอบการตัดสินใจค่ะ ว่าปีนี้เราจะผลิตพืชอะไร จะปลูกพืชอะไรนะคะ ใช้วิธีการผลิตแบบไหน ตลอดจนการลงทุนนะคะ ต้องมีเงินออมในกระเป๋าที่เพียงพอแล้ว ก็จะได้ข้อมูลค่ะที่ถูกต้องช่วยให้เกษตรกรนะคะ สามารถหาแนวทางมาบริหารจัดการผลผลิตในพื้นที่ได้เหมาะสม ทีนี้ถ้าดูเรื่องสภาพแวดล้อมพื้นที่ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะ เขาก็จะมองเห็นโอกาสแห่งความสำเร็จ หรือกระทั่งว่าโอกาสของความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ จะได้จัดการได้ถูกต้อง ต่อมาค่ะ ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตทำให้รู้จุดอ่อนนะคะ ในการแก้ปัญหาการวางแผนปรับปรุงประสิทธิภาพค่ะ การใช้ทรัพยากรในพื้นที่ช่วยลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มปริมาณผลผลิตได้ด้วยนะคะ ต่อมาตัวเกษตรกรเองอ่ะยังสามารถเพิ่มรายได้ค่ะ จากการที่สามารถวิเคราะห์ตลาดล่วงหน้าได้ทำให้เกษตรกรอ่ะก็จะมองเห็นโอกาสความสำเร็จนะคะ ในการที่จะผลิตสินค้าตัวนี้ มองเห็นแนวโน้มของราคาสินค้าด้วยค่ะว่าสินค้าจะดีหรือไม่ดีนะคะ ตลอดจนเห็นช่องทางการจำหน่ายสินค้าต่างๆ จะได้สร้างโอกาสในการขยายช่องทางนะคะ การจำหน่ายสินค้า ต่อมานะคะ ในกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มที่สอง อันนี้สำคัญค่ะ เป็น Impact ใหญ่ก็คือภาคธุรกิจหรือว่าภาคเอกชน กลุ่มคนเหล่านี้ค่ะเข้ามาในการช่วยลดความเสี่ยงที่เกี่ยวกับภาคการเกษตรโดยตรงมากค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนในการตัดสินใจนะคะ เข้ามาถึงในการที่เข้ามาซื้อนะคะ เข้ามาจับจองสินค้า แล้วก็เข้ามาสนับสนุนนะคะ ช่วยให้เกิดโอกาสการเข้าถึงของสินค้าได้ง่ายขึ้น ทั้งเรื่องของจำหน่ายสินค้า การพัฒนาการขนส่งสินค้า การขยายตลาดใหม่ๆ เราจำเป็นต้องพึ่งภาคเอกชนเป็นหลักค่ะ กลุ่มที่สามค่ะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ เป็นกลุ่มที่อยู่ใกล้ตัวเราค่ะ นั่นก็คือภาครัฐ ในภาครัฐเนี่ยนะคะ ก็คือรัฐบาลจะลงทุนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในการที่มองเห็นสภาพแวดล้อมนะคะ ของกลุ่มสินค้าเนี่ย รัฐบาลก็ต้องมองไปในระยะยาวค่ะ รวมถึงการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ตรงนี้ต้องมองว่าจะพัฒนาเศรษฐกิจของพืชตัวไหน เช่น ทุเรียน มังคุด ลองกอง ลิ้นจี่ ลำไยนะคะ หรือกลุ่มพืชไร่ ข้าว ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง อะไรแล้วแต่เนี่ย ต้องมองในภาพกว้างว่าสามารถกำหนดนโยบาย แล้วก็มาตรการในการส่งเสริมการเกษตรได้ในทิศทางที่เหมาะสม แล้วก็สอดคล้องกับเกษตรกรค่ะ มองเห็นถึงปัญหา พอมองเห็นถึงปัญหาค่ะ ก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหา แล้วก็อุปสรรคที่เกษตรกรจะต้องเผชิญนะคะ ทั้งในระยะสั้น และก็ในระยะยาว พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็สนับสนุนนะคะ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องได้ตามความเหมาะสมต่อไปค่ะ
ฟังพี่ปิ้วอธิบายให้ฟังแบบนี้แล้วเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตรมีความสำคัญมากจริงๆค่ะ ช่วยให้ทั้งเกษตรกร นักธุรกิจและภาครัฐทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบันและแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สามารถที่จะปรับตัว เตรียมความพร้อม ลดความเสี่ยง และหาแนวทางแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้ความสำคัญของการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตรกันไปแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะ เราจะไปเจาะลึกถึงปัจจัยที่มีผลกระทบต่อสถานการณ์ด้านการเกษตร ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะ เราจะนำไปวิเคราะห์ในลำดับต่อไปกันค่ะ